ว่าไงคะ ก้อนกลมของป๊าป๊า รู้ว่าเป็นแมวแต่ถามว่าเป็นไงบ้าง ขาชี้เลยเนี่ยเรา แมวพุงขาวแมวพุงกลมอย่างเงี้ย แมว ใช่เลยล่ะลูก ใช่แล้วจะทำไมล่ะลูก แมวพุงขาวของป๊าป๊าเดี๋ยวคนเนี้ย จ้าลูก แหม รักลูกนะ รักลูกนะ รักที่สุดเนี่ยเด็กคนเนี้ย รักลูกนะลูกใช่ไหม รักมอมแมมรู้ไหม รักมากเลย